คอนบายกวีสวัสดีครับ วันนี้กลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้มีเหรียญที่น่าสนใจมานำเสนอแก่ท่านผู้ชมครับ นั่นคือเหรียญ ห้าสิบ บาท องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก ครบ ยี่สิบ ปี หรือที่นิยมเรียกว่าเหรียญ พสลครับ ก่อนอื่นผมจะขอกล่าวถึงประวัติที่มาขององค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกสักเล็กน้อยนะครับ องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก หรือ พสล ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันวิสาขบูชา ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ณ ศาสนสถานดาดาลา มาริกวา เมืองแคนดี้ ประเทศศรีลังกา ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระทันตธาตุ หรือกระดูกของพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ขององค์กรนะครับ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนในมวลสมาชิก ให้รักษาศีลและปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอนขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเคร่งครัด สอง ส่งเสริมความสามัคคี ความเป็นปึกแผ่นและภราดรภาพในหมู่พุทธศาสนิกชน สาม เพื่อเผยแพร่หลักธรรมอันบริสุทธิ์ ประเสริฐขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สี่ จัดตั้งและดำเนินกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ทางด้านสังคม การศึกษา วัฒนธรรม และมนุษยธรรม ห้า ดำเนินงานเพื่อเสริมสร้างสันติภาพและความสามัคคีกลมเกลียว และความผาสุกในมวลมนุษยชาติ ตลอดจนให้ความร่วมมือกับองค์กรอื่นๆ ซึ่งประกอบกิจกรรมที่มีความมุ่งหมายอย่างเดียวกัน สำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกเนื้อเงิน มูลค่าหน้าเหรียญ ห้าสิบ บาท ผลิตในปี พศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งเป็นปีที่ครบรอบ ยี่สิบ ปีของการก่อตั้งองค์กรนะครับ ด้านหัวเป็นพระพักตร์รัชกาลที่เก้า ด้านก้อยเป็นรูปวงล้อธรรมจักร ซึ่งความหมายของธรรมจักร วงล้อแห่งธรรมเนี่ยก็คือสัญลักษณ์แห่งการประกาศสัจธรรมนะครับ หรือที่เรียกกันว่า ธรรมจักรกัปปะวัตนสูตร ที่รู้จักกันว่าเป็นเครื่องหมายของการแพร่ขยายพุทธศาสนาของพระเจ้าอโศก ไปยังดินแดนโดยรอบของพระองค์ ลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญมีขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร น้ำหนัก ยี่สิบห้า กรัม จำนวนการผลิต สองแสน เหรียญ ราคาปัจจุบันนะครับ ที่ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท บวกลบแล้วแต่สภาพของเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้นะครับ เป็นเหรียญที่พิเศษมากครับ หรือว่าที่เรียกว่าเป็นเหรียญตลกหรือเหรียญแปลก ที่พบเจอน้อยมากในระบบนะครับ จัดว่าเป็นเหรียญที่หายากมากเหรียญหนึ่งทีเดียวครับ จากที่ทราบมานะครับ เหรียญนี้พบเจอในระบบแค่หลักหน่วย หรือว่าหลักสิบเองครับ ซึ่งเหรียญมีลักษณะดังนี้ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เป็นเหรียญลักษณะยังไงครับ เป็นเหรียญปั๊มซ้อนทั้งด้านหัวและด้านก้อยเลยนะครับ ปั๊มซ้อนเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเหรียญเลยนะครับ เกือบครึ่งอะครับ ซึ่งเป็นลักษณะพิมพ์ทับลงบนเหรียญเดิมนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เนี่ยผมก็ไม่ทราบที่มาที่ไปเหมือนกันครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ ถ้าเกิดใครได้เคยพบเจอหรือว่ามีนะครับ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าราคาเหรียญเนี่ยปัจจุบันเนี่ยซื้อขายกันอยู่ที่หลักหมื่นกันเลยทีเดียว จะเป็นหมู่ของนักสะสมเหรียญแปลกครับ เขาจะนิยมเล่นเหรียญแปลกๆนะครับ เหรียญปั๊มซ้อนก็เป็นหนึ่งในเหรียญแปลกเหรียญตลกที่เขานิยมเล่นกันอยู่เหมือนกันนะครับ ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆเคยพบเจอหรือว่าใครมีนะครับ อยากจะมาแบ่งปันบอกกล่าวกัน สามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพื่อจะได้เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆและผมได้ทราบต่อไปนะครับ วันนี้คอนบายกวีต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงคอยติดติดตามคลิปเหรียญต่อไปได้นะครับ ผมจะพยายามทำไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ